สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่ที่กะรนบีชใกล้บ้านย่าหลานเบิกบานใจมากที่สุด มองไปฝั่งนี้ก็เป็นหาดทางด้านทิศเหนือ หาดกะรนทางด้านทิศเหนือนะคะ ตอนนี้ย่าหลานเบิกบานใจไม่ได้อยู่หน้าหาดแต่อยู่ข้างถนนที่วิ่งที่ขนานระหว่างหาด เป็นถนนกั้นระหว่างหาดกะรนกับหนองหาน มันจะเป็นขุมเหมืองเมื่อก่อนเป็นขุมเหมืองเป็นหนองน้ำ เขาก็มาจัดเป็นสวนสาธารณะสวนหย่อม เราสามารถวิ่งจ็อกกิ้ง ออกกำลังกายรอบหาดได้เลยค่ะ มีทางเดิน มีทางจักรยาน ล้อมรอบทั่วไปมองที่มองเห็นนะคะ จะเป็นภูเขานาคเกิด เขาไม้เท้าสิบสอง เชื่อมระหว่างกั้นระหว่างฝั่งตะวันออกของภูเก็ต กับฝั่งตะวันตกของภูเก็ต แถวนี้ถ้าหน้า high season หรือว่านักท่องเที่ยวเยอะๆก็จะมีร้านอาหารเปิดเรียงรายกันอยู่ประมาณสิบกว่าร้าน เสร็จแล้วก็จะมีอ่านกเยอะเลย นกพิราบ ฝั่งนี้ก็จะกลับมาเป็นหาดเหมือนเดิมเห็นไหมคะ ก็จะวนกันอยู่แค่นี้ คนที่อาศัยอยู่แถวชุมชนกะรนเองเขาก็ชอบตรงนี้มากค่ะ ชอบมาวิ่งออกกำลังกาย ชอบมาชมวิว ทิวทัศน์ สวยไหมคะ อันนี้จะมีนาอ่ามีมีปลาด้วยนะ ปลาน้ำจืด แต่ช่วงนี้คนไม่ค่อยออกมาค่ะ คนร้อน ตอนนี้ภูเก็ตน่าประมาณสามสิบสี่องศาเซลเซียส ออกมาก็ออกมาเย็นๆ มาดูพระอาทิตย์ตก มาเล่นน้ำ พาเด็กๆมาเล่นน้ำ สวยไหมคะ หาดกะรนนี่จริงๆไม่เหมาะสำหรับการเล่นน้ำหรอกนะ ถ้าจะเล่นน้ำย่าหลานเบิกบานใจแนะนำที่หาดกะตะค่ะ ที่นี่เหมาะแก่การมาวิ่งมาเล่น เพราะว่าน้ำมันลึก วิ่งเล่นชายหาดได้ น้ำลึก น้ำพัดใหญ่ น้ำเขาเรียกว่าอะไร น้ำหมุนนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ